Party นะครับ ก็ยิ่งห่างไกลจากตัวผู้บริหารก็น่าจะดีนะครับ ก็น่าจะเป็น third party ส่วนของที่ผมเคยอยู่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบอร์ดเกือบทั้งหมดนะฮะ แต่จะมี CEO อยู่คนหนึ่งนะที่อยู่ในนั้น แต่ CEO ก็เป็นบอร์ดเหมือนกัน แต่ก็เป็นคนที่ รับผิดชอบนะ โดยตรง ซึ่งก็ควรจะอยู่นะแต่ถ้าถามว่าด้วย oversight แล้วก็ควรจะมีเป็นคนนอกแหละที่มาดู
ครับท่านครับงั้นขอถามต่อท้ายไปนิดนึงครับแล้วจะผิดไหมครับว่ากรรมการอิสระท่านนี้เนี่ยเป็นกรรมการตรวจสอบด้วยนะครับ
แล้วแต่องค์กรเล็กหรือใหญ่ครับ
อืมครับ
ถ้าองค์กรใหญ่ผมว่า มักจะเห็นว่าแยกกันครับ
ครับผม ครับ ท่านครับ
ถ้าอย่างนั้นสงสัยจะผิดเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม ครับท่าน
ครับ
ครับ
ขอเสริมนิดเดียวฮะเมื่อกี้กำลังคิดว่าคุณสมบัติของ คนที่จะเข้าไปอยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่ เข้าไปแก้ปัญหาคือแบบต้องมองปัญหานะครับต้องเป็นคนชอบแก้ปัญหาเพราะว่ามันจะไปนั้นแต่อันหนึ่งที่ต้องคิดต้องมีอยู่ในตัวนะฮะในสวมหมวกอันนี้ต้องพยายามมองโลกในแง่ร้ายครับ เพราะมองโลกในแง่ดีมันไม่เคยมีความเสี่ยงเลยนะครับต้องมองโลกในแง่ร้ายครับมันถึงจะหาความเสี่ยงเจอครับนะฮะ
ครับท่านครับ เรื่องวัฒนธรรมความเสี่ยงเกี่ยวกับความเสี่ยงครับ risk culture นะครับตำราบอกนะครับ ท่านมีคำแนะนำยังไงนะครับว่าจะทำให้ คือคนในองค์กรรู้สึกว่าตระหนัก ถึงความสำคัญในเรื่องของที่ว่าต้องมาคิดถึงความเสี่ยงครับทางท่านจรัมพรครับ
คือปกติเราก็จะต้องให้ประเมินเป็นตัวเงินให้ได้ ซะก่อนนะครับ ก็คือถ้า ซึ่งส่วนใหญ่จะ ถ้าไม่เคยทำเนี่ยก็จะเป็น qualitative อะเพราะนี่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแต่ไม่ยอมประเมินเป็นตัวเงิน เพราะฉะนั้นช่วงแรกก็อาจจะลำบากหน่อยในการที่จะประเมินอะไรที่มัน indirect นะฮะแต่ในที่สุดคือถ้า ตั้งใจแล้วก็ยอมถกกันจนกระทั่งออกมาว่า มี agreement ว่ามันน่าจะเป็นกี่ร้อยกี่พันล้านนั่นเนี่ย แล้ว มันจะเห็นได้ว่า exercise เนี่ยมันจะทำให้เริ่มคิด พอเริ่มคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยพอเวลามีความเสี่ยงอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มคิดง่ายเริ่ม quantify ง่ายขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือว่าไอ้ อย่างเวลาการประเมินความเสี่ยงที่ออกมาเป็น ตัวเงินให้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเฟรมในการที่จะ ช่วย ไกด์เราว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะต้องโฟกัสในตัวไหน มากกว่ากันนะฮะ
ครับท่านครับ มีอะไรเสริมไหมครับท่านครับ
ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ในผมเห็นด้วยกับคุณจรัมพรนะครับว่ามันจะต้องหาตัวเลขออกมา เพราะว่าปกติเวลาประเมินความเสี่ยงเนี่ยทางคณะกรรมการความเสี่ยงเนี่ยก็จะดูว่า โอกาสที่จะเกิดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมครับหนึ่งโอกาสที่จะเกิดสอง ถ้าเกิดแล้วเนี่ยผลกระทบมันมากแค่ไหน อันนี้ตรงกับตัวเลขเลย ต้องหาตัวเลขมาให้ได้ ว่า Impact จริงๆเนี่ยมันจะขนาดไหน นะครับก็อย่างที่อาจารย์ยาพูดนะฮะ55 44 43นะฮะ21 32 อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะครับ <laughs> ก็เป็นตัวเลขที่เราจะประเมินว่าความเสี่ยงตัวไหนเป็นความเสี่ยงที่สูงที่เราจะต้องพยายามที่จะจัดการนะฮะลดลงมาให้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าคิดถึงตัวเลขของทางการบินไทยนะครับ ก็คงจะสูงมากมายนะครับ แต่ในแง่ของธุรกิจที่ผมดูมันก็อาจจะไม่ได้สูงมากขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ต้องใช้ตัววัดนะครับว่าถ้ามันมีผลกระทบปุ๊บเนี่ยรายได้ของทั้งแต่ละแห่งเนี่ยมันหายไป ปีหนึ่งมันจะมีหายไปเท่าไหร่ ถ้าหายไป กี่ปิดเลยก็คือหายไปหมด นะครับ ก็รายได้ทั้งตัว ที่มันจะมีผลกระทบต่อยอดขายหรือรายได้ต่อโดยรวมเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันปิดไปครึ่งเดียว หรือปิดไป1 ใน 4 ผลกระทบจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าสำคัญครับต้องเอาตัวเลขออกมา แล้วเราเมื่อได้ตัวเลขเนี่ยการที่จะให้ คนที่เป็นผู้บริหารหรือคนที่รับผิดชอบนะครับ ถึงในระดับ ไม่ใช่ระดับกรรมการนะครับ ระดับกรรมการก็ต้องเห็นความสำคัญ แต่ระดับผู้บริหารเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงหรือระดับกลาง ก็ต้องพยายามที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เห็นว่าการจัดการหรือการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของธุรกิจที่ต้องทำควบคู่กันไป อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกัน มันเกี่ยว เพราะถ้าเราไม่มีการจัดการในเรื่องความเสี่ยง เราไม่มีแผนงาน เราไม่มีงบประมาณ อันนี้มันก็ชัดเจนมันวิ่งตามกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงาน นะครับ ถ้าไปบอกมันแยกไปเด็ดขาดเลยเนี่ยใครก็จะไม่สนใจ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพียงแต่บางเรื่องเนี่ยการดูเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเราจะไม่ได้ดูเรื่องตัวเลขอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราจะต้องไปดูถึงว่าธุรกิจของเราเนี่ย มันสร้าง มลภาวะมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างในกรณีของ CPN เองเนี่ยนะครับ เป็นธุรกิจศูนย์การค้า ซึ่งถ้าท่านเดินเข้าไปในศูนย์เนี่ยท่านก็จะรู้สึกสบายมากเพราะมันแอร์มันเย็น ถูกไหมครับ แล้วก็มีแสงไฟที่มากพอ มีร้านค้าการตกแต่งที่สวยงาม หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเหล่านั้นน่ะก็คือการใช้ทรัพยากรมหาศาลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้า เรื่องของน้ำ และขณะเดียวกันท่านก็ไปทานอาหาร มันก็มีปัญหาเรื่องน้ำเสียที่เราจะต้องบำบัด มีปัญหาเรื่องขยะในศูนย์การค้าเนี่ยนะครับ ซึ่งมีร้านค้าอยู่ศูนย์ใหญ่ๆเนี่ยประมาณสัก 500-600 ล้านเนี่ยนะฮะ500 ช็อปเนี่ยมันต้องจัดการเรื่องพวกนี้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องจราจร เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ฮะมันคือ มันคือ core business ที่บริษัทจะต้องคิด แล้วเราจึงคิดว่าทำอย่างไร ในนี่คือความเสี่ยงที่จะต้องคิดว่าจะทำอย่างไร แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวกับธุรกิจของเรา ซึ่งเป็น core business เราก็จะต้องตั้งทีมขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาในเรื่องของ carbon footprint นะครับ ทำอย่างไรที่เราจะลดพลังงาน ลดการใช้ไฟทำไงที่เราจะลดการใช้น้ำเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสีย เรื่องของจราจร พวกนี้ถ้าเราสามารถลดลงไปได้นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็คือ CSR process ที่เราใช้ได้คู่กัน แต่ขณะเดียวกันบริษัทได้ประโยชน์เต็มที่จากการลดค่าใช้จ่ายโดยตรงลงไป นะครับ เราคิดหลาย ๆ รูปแบบครับ เพราะว่า ในศูนย์การค้าในพื้นที่แต่ละแห่งไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเรื่องหนึ่ง อย่างที่ ถ้าผมจำไม่ผิดที่เชียงใหม่ นะฮะเราต้องคิดถึงในเรื่องที่ว่าเราต้องการใช้ไฟที่ค่อนข้างมากนะครับ ศูนย์ใหม่ที่เปิด เราก็ต้องไปคุยกับกฟผนะครับว่าทำยังไงที่เราจะมีไฟใช้แล้วก็ไม่กระทบนะต่อ ประชากรที่อยู่ในจังหวัด หรือในซีกที่เราต้องใช้ไฟเยอะ ก็ตกลงกันในท้ายที่สุดเนี่ยก็คือว่าไฟฟ้าก็บอกเขาสร้างโรงไฟฟ้าให้เป็นโรงไฟฟ้าย่อย แต่เราต้องออกที่ดิน นะซึ่งต้นทุนตัวนี้ก็ไม่ใช่น้อย แต่ขณะเดียวกันเรามองว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคืนสังคมได้ และขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจของเราเนี่ยอย่างยั่งยืน คือดูในเรื่องของ sustainability ด้วยนะครับ แล้วก็ทำยังไงที่เอาตัวนี้มาจับในธุรกิจให้มันเดินต่อไปได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่เราจับในเรื่องของเอาความเสี่ยงเข้ามาจับ แล้วไปผูกกับในเรื่องของ sustainability ที่เราทำอยู่นะครับ
ครับท่านครับ ขอเรียนถามท่านสุเวชนะครับท่าน ในส่วนของหน่วยงานที่ support คณะกรรมการบริหารความเสี่ยงหรือฝ่ายบริหารความเสี่ยงเนี่ยครับท่านครับโดยเฉพาะในส่วนของทีมที่เป็น leader เนี่ยครับ เขาควรต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับท่านครับ
คนที่จะจริงๆแล้ว ในการดูแลถ้าบริษัทใหญ่พอสมควรเนี่ยนะฮะเขาคงอาจจะต้องมีทีมงาน ต่างหากเข้ามาดูเลยนะครับ คนนี้ก็จะเป็นคนคอยคิดนะฮะคอยคิดคอยดูว่า เราจะสามารถในถ้าดูในกลยุทธ์ก็คืออย่างที่ว่าถ้ากลยุทธ์แล้วเนี่ยเขามีกลยุทธ์ที่จะไปเขามีแผนงานที่จะไปตามกลยุทธ์คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วเขาจะไปตามกลยุทธ์นี้ได้หรือเปล่ามีอะไรบ้าง ที่เขาจะไปไม่ได้ตามกลยุทธ์1 2 3ข้อ1เขาจะไปมีอะไรที่จะทำให้เขาไปไม่ได้ข้อ2มีอะไรที่จะทำให้เขาไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของทีมงานพวกนี้เนี่ยก็ต้องเป็นนักคิดจริงๆต้องเป็นนักคิดนักคอยดูปัญหาแก้ปัญหา นะครับแล้วอย่างที่บอกฮะทีมงานก็ต้องมองโลกในแง่ร้ายด้วยนะครับถ้ามองโลกในแง่ดีก็ไม่มีอะไร ที่คิดว่าเป็นความเสี่ยงหมดแล้วเพราะทุกอย่างจะดีหมดเลยฮะพอดีหมดไม่มีความเสี่ยง นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะตกงานเอานะครับ จริงๆอันนี้ขอเสริมที่คุณจพรว่าเราพยายามต้องประเมินอะไรออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยจริงๆในทางปฏิบัติมีหลายอย่างที่มันไม่ได้เริ่มต้นจากตัวเลขแล้วมันไม่รู้จะเอาตัวเลขมาจากไหน ด้วยนะครับอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ว่าจริงๆมันเคยเจอปัญหาว่าเอ๊ะไอ้ความเสี่ยงเนี่ยมันมีอยู่แต่เราจะรู้ได้ไงมันมากหรือน้อย อย่างเช่นในองค์กรเราเนี่ยถ้าเกิด เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมีเยอะนะครับหรือข่าวสารไปเร็วสมมุติว่ามีข่าวร้าย มีคน ไปข่าวร้ายของเรา นะฮะจะทำว่ามีความเสี่ยงเราจะประเมินว่ามันมีความเสี่ยง มากหรือน้อย ขนาดไหนเราจึงถือว่ามากขนาดไหนเราถือว่าน้อยไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไป นะครับ อันนี้ก็เลยเวลาทำประเมินแล้วจะทำยังไงให้มันเป็นตัวเลขเพราะเราก็พยายามจะไปหาจบไปที่ตัวเลขนะฮะ มันก็เลยมีแนวความคิดก็เราก็พัฒนามาระดับหนึ่งก็ถามว่า ถ้าเราประเมินในความเสี่ยงว่ามันเกี่ยวกับด้านการเงินไหมเวลามีข่าวออกไปในทางที่ไม่ดีกับบริษัทเราเนี่ยมีผลอะไรบ้าง นะฮะซึ่งบางทีอาจจะ จับต้องตัวเงินมันอาจจะหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันมากน้อยขนาดไหน ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นความเสี่ยงที่เราจะมาประเมินมันมีอะไรบ้างทีนี้ข่าวที่ออกไปเนี่ย มันรู้กันกี่คน นะฮะเราก็จะบอกว่าถ้ารู้ซะ100 คนก็ไม่ได้เรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะถ้ารู้10,000 คนเราก็บอกว่า เท่าไหร่เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเรา เราบอกว่าถ้ารู้ถึง10,000 คนรู้ถึงแสนคนถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงของเราทำให้บริษัทเราเสียชื่อได้เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าถ้ารู้ถึง 50,000 คนเราบอกว่าเรารับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ ให้ตัวเลขไปซะ5นะฮะ คือให้เยอะไปคือให้เยอะเต็มที่เลยถ้าตรงไหนเรารับไม่ได้ตรงนั้นคือสิ่งที่เราจะต้อง ดูแลมัน ถามว่าแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราประเมินว่าเราต้องใช้เวลาดูแลมันนานเท่าไหร่ ถ้าบอกเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราใช้เวลาดูแลเพียง3 วันจบเราจะบอกเรารับได้3 วัน แต่ถ้าเราบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องใช้เวลาตั้ง อาทิตย์2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งถ้าบอกว่าเรารับได้ถ้า2 อาทิตย์จบเรายังทำใจได้ว่าไม่เป็นไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะเราก็อาจจะรับได้แต่เราบอกไม่ได้ปุ๊บไอ้ตัวเลขพวกนี้ก็จะสูงขึ้นเราก็จะใส่ตัวเลขสูงขึ้น คือมันถึงต้องกลับมาดูเรื่องที่ไม่ใช่ตัวเงินแล้วล่ะมันก็มาดูเรื่องของการใช้เวลาลงไปมีคนรับรู้เท่าไหร่เรา ถึงจะคำนวณออกมาว่าจริงๆแล้วมากน้อยขนาดไหนจริงๆก็ถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเราตั้งว่าตรงไหนมากหรือน้อย
ครับ
ในใจในธุรกิจของเรานะครับมันถึงจะแปลงเป็นตัวเลขได้
ครับคุณชลัมพรมีอะไรจะเสริมในส่วนของตัวคุณสมบัติของหัวหน้างานด้าน เรื่องของบริหารความเสี่ยงไหมครับท่านครับ
ก็ต้องเป็นคน paranoid ยิ่ง paranoid ยิ่งดีนะครับ อดทนเพราะว่าจะต้อง จะมี conflict กับทางผู้บริหารเอ้ยหมายถึง business unit แน่นอนอยู่แล้ว แล้วควรจะเป็นคนที่ชอบ กล้า challenge คือถามอะฮะ ว่าเพราะอย่างบางตัวเลขที่ ประเมินออกมานะครับสมมติสามารถประเมินออกมาได้แล้ว อันนี้เป็นตัวเลขก่อน mitigate risk นะฮะสมมุติว่า chance ที่จะเกิดขึ้นบอกว่า หนึ่งครั้งในหนึ่งสัปดาห์ สมมุติว่าระบบคอมพิวเตอร์พังที่ทำให้ตลาดหลักทรัพย์เทรดไม่ได้สมมตินะฮะ ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ย สัปดาห์ละครั้ง แต่พอเขาไป mitigate risk เสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกโอ้ย มันลดลงมากี่เท่ากี่เท่าเนี่ยต้องกล้า challenge บอกแน่ใจเหรอว่าไอ้ตัวที่คุณประเมินลงมาเนี่ยไอ้ probability ที่ลงมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องกล้า challenge แล้วก็มีวิธีคิดที่ systematic หน่อยนะ เพราะว่าใน ความเสี่ยงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรเป็น operation ก็ตาม เป็นฝั่ง marketing ก็ตามฝั่ง คือในที่สุดมันมีความเสี่ยงนั้น แต่ในที่สุดพอมันออกมาเป็นตารางไอ้112255ได้นั้นเนี่ย มันจะลงมาเป็นตารางเดียวกันได้มันต้อง systematic อ่ะเพราะมันต้นตอมาจากคนละเรื่องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็น qualification ของทางฝั่ง risk ครับ
ครับท่านครับก็ชัดเจนนะครับท่านครับว่าต้อง มีภาวะการเป็นผู้นำสูงนะครับแล้วก็เข้าใจในส่วนของ business แล้วก็กล้าที่จะตั้งคำถามนะครับท่านครับท่านสุเวชครับผมขอรบกวนเรียนถามในส่วนของที่ ปกติเวลาฝ่ายบริหารความเสี่ยงนะครับนำเสนอเรื่องของตัว ความเสี่ยงที่ถูกระบุขึ้นแล้วก็เรื่องของประเมินเนี่ยนะครับท่านครับก็จะมักจะมีคำถามจากบอร์ดนะครับหรือในส่วนของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงว่าครบไหม ครบไหม ครบไหมแล้วนะครับท่านครับแล้วประเมินมาเนี่ยมันสะท้อนถึงข้อเท็จจริงหรือไม่ ท่านมีแนววิธี ดูอย่างไรครับหรือตั้งคำถามอย่างไรว่า เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจครับท่านว่าไอ้ของที่เขาทำมาเนี่ยมันครบแล้วโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของความเสี่ยงสำคัญสำคัญนะครับท่านครับ
ถามว่าครบไหมบางที มันไม่รู้นะว่าครบไม่ครบนะฮะแต่รู้ว่า ในดำเนินธุรกิจจะมีความเสี่ยงนะครับอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราก็ ต้องดูว่าธุรกิจนั้นคืออะไรแล้วคอของมันคืออะไร หลักๆก็คือว่าทำยังไง ความเสี่ยงอะไรที่ทำให้ เขาบริษัทต้องปิดไปอันนั้นเป็นข้อแรกเลยมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดขึ้นปุ๊บแล้วไปเลยทีเดียวนะฮะอันนั้นเป็นความเสี่ยงใหญ่ที่เราเองก็ต้องจริงๆในฐานะกรรมการเราก็ต้องอย่างน้อยต้องที่อย่างที่บอกก็ต้องรู้เรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็รู้เรื่องธุรกิจของเขาเราต้องพอรู้ว่า อะไรบ้างที่เรื่องใหญ่ที่สุดของธุรกิจนั้นเนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาถึงไอ้นี่มันหายไปเลยคือบริษัทนี้หายไปเลยเจ๊งไปเลย นะครับอันนั้นเป็นความเสี่ยงใหญ่แน่นอนนะครับแล้วอย่างที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า มาครบไม่ครบเราก็ต้องซักเขาส่วนใหญ่ก็จะซักในห้องประชุมนี่แหละฮะว่าครบไม่ครบยังไง นะครับแล้วมีบางอย่างที่ความเห็นไม่ตรงกันอย่างเช่น ฝ่ายจัดการเขาจะบอกว่าเขารับได้ในความเสี่ยงอันนั้น ในแง่ของ กรรมการระดับกรรมการรับได้ไหมในสิ่งที่ทางฝ่ายจัดการเขาเสนอขึ้นมาแบบนั้นก็มีนะครับแล้วมีอย่างก็มาจาก audit มาจากตัว IMC เองก็มีแนะนำลงไปก็มีนะครับแต่ก็บางเรื่องก็ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยกันทั้งหมดนะครับเพราะน้ำหนัก มัน ชั่งไม่เท่ากันอยู่ นะครับอย่างขอยกตัวอย่างที่ผมเป็นประธานอยู่ก็คือที่ IFF เนี่ยนะฮะ เขาทำธุรกิจเป็น factoring เขาไม่มีแบงค์เพราะว่าผู้ถือหุ้นเขาคือสิงคโปร์นะครับแต่เขามีประสบการณ์เยอะนะเพราะสิงคโปร์นี่ก็ทำ factoring ตลอด อยู่ในแถบเอเชียนี่แหละครับดังนั้นเขาก็จะมี backup เยอะนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะเราไปดู factoring เราไปดูเขาแล้วเนี่ยเขาปล่อยกู้ factoring คืออะไร factoring เขาจะปล่อยกู้ระยะสั้นจะไม่ได้ยาวเหมือนแบงค์ นะฮะถ้าทำเป็น leasing ก็จะยาว เพราะฉะนั้นพอเราไปบอกเขาว่าเขากู้เงินแบงค์ระยะสั้นซึ่งมันได้ดอกเบี้ยถูกกว่า แต่ก็ถ้าไปกู้ระยะ ยาวก็จะแพงกว่านะครับ เราบอกแล้วอย่างนี้ก็จะมีความเสี่ยงถ้าเมื่อไหร่แบงค์เขาหยุดวงเงินคุณคุณก็ตาย นะครับแต่ก็มีอันหนึ่งที่เราไปดูแล้วก็คือว่า เงินจะไปกลับได้เร็วภายในเดือน2เดือนก็กลับมาละปล่อยกู้ไปเดือน2เดือนก็กลับมาละเพราะฉะนั้นมันก็ยังความเสี่ยงก็จะไม่มากเท่ากับไปปล่อยเป็นระยะยาวเพราะฉะนั้น กู้สั้นปล่อยสั้นก็คงยังไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ แต่เราก็มีความเห็นว่าในคณะกรรมการ ก็มีความเห็นว่าน่าจะปล่อยออกหุ้นกู้ซะหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะอย่างน้อยก็ให้มันปลอดภัยขึ้นนิดหนึ่งแต่ฝ่ายจัดการเขาจะเห็นว่าการไปออกหุ้นกู้ต้นทุนจะสูงกว่าระยะสั้นที่เขามีอยู่ในอดีตที่ผ่านมา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง สุดท้ายก็คือมันมี backup มาจากสิงคโปร์ว่าทางสิงคโปร์ backup แล้วกันถ้าคุณขาดเงินจริงๆเนี่ยผู้ถือหุ้นก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ backup นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหนังสือมีการันตีมาให้ ว่าถ้าเมื่อไหร่ขาดเงินเราเรียกเงินได้ในวงเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอยากได้ตามที่ตกลงกันนะฮะจริงๆมีวงเงินอยู่ที่เขาให้มาแล้วก็เราสามารถเรียกได้ ก็จะสามารถจะ cover เงินกู้ได้ระดับหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงน้อยลง ครับ
ทางพี่วิทูลผมเรียนถามนิดนึงครับเนื่องจากว่าท่านจะอยู่ในฐานะของคณะกรรมการตรวจสอบนะครับ เวลาที่ท่านจะ กำกับนะครับในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงคำถามที่ท่านมักจะตั้งให้กับในส่วนของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ากระบวนการนี้เนี่ย การบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็เพียงพอนะครับที่จะ identify ความเสี่ยงที่เป็นสาระสำคัญได้เนี่ยครับคำถามพวกนี้ท่าน มีอะไรแชร์กับเราบ้างนะครับท่าน
จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่อย่างนี้ครับผมอยากจะเรียนว่า ในเรื่องของ กรอบ ที่คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง ได้ดำเนินการเนี่ยนะครับและกรรมการตรวจสอบเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนการกำกับ ทำให้มั่นใจว่า ความเสี่ยงที่ได้นำเสนอเนี่ยมันได้ครอบคลุม ในทุกๆด้าน ที่สำคัญของธุรกิจนะครับ ความจริงมันมีการตกลงกันก่อนอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะ กำหนดว่าความเสี่ยงที่เราจะต้องให้ความสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ในด้านไหนบ้างนะครับอันนี้มันเป็นกรอบใหญ่ แล้วทีมงานบริหารความเสี่ยงก็คงจะต้องไปดูว่าจากกรอบใหญ่นะฮะด้านต่างๆอย่างที่โดยทั่วๆไปนะครับที่ทำอยู่วันนี้ เราก็จะมีอยู่ สัก5ด้านด้วยกันที่เรากำหนดไว้นะฮะจะต้องดู ก็คือ1ในเรื่องของทางด้าน strategy ว่าในเรื่องของกลยุทธ์ขององค์กรที่เราวาง vision ไว้เนี่ยนะครับแล้วก็แผนธุรกิจของเราระยะสั้นระยะยาวระยะสั้นแล้วก็มาเป็นงบประมาณของปีเนี่ย เราจะสามารถไปถึงตรงนั้นได้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแตกว่าในกลุ่มของ strategy เนี่ยอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญเราก็จะจับตรงนั้น อีกด้านอีก 2-3 ด้านที่สำคัญที่เรากำหนดไว้ก็คือเรื่องของ operation เราก็จะดูว่า operation ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งมีอยู่เยอะวันนี้นะครับ ถ้ามันจะมีเรื่องของ business interruption เนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรบ้างที่มันจะทำให้เกิด business interruption ของแต่ละศูนย์นะครับแต่เราต้องดูภาพรวมมันก็มีหลายปัจจัยนะครับปัจจัยอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดกันในเรื่องของระบบ การให้บริการมันดาวระบบไฟไม่มีระบบ air condition ไม่มี นะครับหรือระบบบำบัดน้ำเสียใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของ internal ที่เราจะต้องมานั่งดูกันแล้วถ้าเกิดไฟดับเนี่ยทำอย่างไรก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาดูว่าทางด้าน operation มันมีอะไรนะครับหรือว่า chiller ระเบิดนะครับ บันไดเลื่อน พังเหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับการ maintenance มันไม่ถึงสมมตินะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์พวกนี้แต่เราก็มาดูเรื่อง operation ในเรื่องของ BI ว่ามันจะมีอะไรบ้าง เรื่องทางด้านการเงินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เราให้ความสำคัญก็เพราะว่าที่ CPN เองเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยเรามีงบประมาณลงทุนในแต่ละปีเนี่ยนะครับประมาณ 15,000 ล้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใช้เงินนะฮะอาจจะน้อยกว่าของการบินไทยเยอะนะครับแต่ว่าในแง่ของบริษัทขนาดนี้เนี่ยนะเราต้องหาเงินมาลงทุนปีละ 15,000 ในการขยายศูนย์การค้าเนี่ย นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นภาระเหมือนกันนะครับว่าเงินลงทุนตรงนี้มาจาก operation ได้เท่าไหร่แล้วก็เราจะต้อง ออกบอลไหมหรือกู้ ระยะสั้นมาหรือแต่มา finance ยาวก็ไม่ถูกนะครับ แต่มันก็ต้องมีวิธีการที่จะทำในเรื่องต่างๆ จะทำ property fund ไหมนะฮะทำ REIT ที่เป็นปัจจุบันหรือไม่ทำเมื่อไหร่ เพิ่มทุนไหม ก็จะมีเรื่องเหล่านี้ฮะทางด้านการเงิน และเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ ดูในเรื่องของกฎหมาย นะครับ เพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายพอสมควรนะครับ กฎหมายนี่ก็คือทุกด้านในด้านธุรกิจ แล้วก็ด้านในเรื่องของการ compliance ในฐานะเป็นบริษัทจดทะเบียน เรื่องที่5เนี่ยที่สำคัญตอนนี้ที่เราให้ความสำคัญมาก ก็จะเป็นเรื่องของ energy กับ environment อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้ของ carbon footprint ก็เป็นส่วนหนึ่งของ energy กับ environment ที่เราพยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องจริงจัง แล้วก็วัดได้แล้วก็คืนให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้เราสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้กี่ตันนะในแต่ละปีเรามีสถิติทุกศูนย์เลยครับ 28 ศูนย์ที่เรามีทำบริหารจัดการอยู่เนี่ยว่าเขาใช้ไฟเท่าไหร่ เขาใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ เขาปล่อย CO2 เท่าไหร่ เราจะมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับในกรอบนี้ต้องตกลงกัน เมื่อกรอบตกลงได้แล้วเนี่ยกรรมการตรวจสอบทำงานง่ายขึ้นครับ เพราะว่าเราจะดูในหัวข้อทั้ง 4-5 ข้อที่ได้เรียนไป แล้วก็ดูเนื้อหา แล้วก็ซักไซ้ถึงประเด็นต่างๆที่กระทบนะครับ อย่างเราซักถึงขนาดที่ว่า วันนี้เนี่ยถึงแม้คุณจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับของประเทศไทย นะคู่แข่งเบอร์2เนี่ยก็ยังห่างเราอีกเยอะมากเลยนะครับห่างมาก แต่วันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นว่าเป็นตลาดที่คนมองว่ามันมี margin สูง นะครับก็จะมีผู้ประกอบการ ที่ไม่เคยทำธุรกิจเหล่านี้เนี่ยก็กระโดดเข้ามา แล้วผู้ประกอบการรายย่อยก็ทำ commodity เยอะขึ้นนะครับแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเห็นว่าการเข้ามาทำศูนย์การค้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ เข้ามาแล้วเข้าง่ายนะครับวันนี้ถ้ามีตังก็มีตังมีที่ก็ทำได้ แต่ว่ามีตังมีที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าศูนย์การค้าที่เป็น community หรือธุรกิจศูนย์ค้าหลายแห่งนี้นะครับก็เริ่มจะต้องถอย เพราะว่าไม่สามารถที่จะยืนต่อไป เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนกลางวันว่า ลูกค้ามันก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะอย่างเราไปเปิดในจังหวัดหนึ่งอย่างกรุงเทพนี่อาจจะต่างออกไปเยอะ เพราะกรุงเทพนี่ศูนย์มันเกิดใหม่แล้วเกิดแล้วใหญ่ด้วยนะครับแต่ถามว่ามันแชร์กันไหมมันก็แชร์ครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ หลายคนอาจจะบอกโอ้เซ็นทรัลนี่กล้ามากเลยนะ มีปิ่นเกล้ามีศาลายาไปเปิดเวสเกต แล้วก็มีทั้งรัตนาธิเบศซึ่งติดกับเวสเกตเนี่ยนะห่างกันประมาณสักผมว่าสัก 4-5 กิโล แต่มันก็ cannibalize เยอะนะครับ เราไปเปิดต่างจังหวัด เปิดจังหวัดไปอุบลขอนแก่น อุดร มันก็ cannibalize กัน เพราะว่าระยะทาง 120 กิโลเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยขับรถสบายๆ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นการกำหนดยุทธศาสตร์ว่าถ้าเราจะขยายมันก็ต้องไปในทุกๆแห่งที่เราสามารถที่จะสร้าง การเติบโตได้นะครับแต่นี้เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยคือความเสี่ยงตัวหนึ่งว่าถ้าเราทำขนาดนี้ต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันจะมีผลกระทบยังไงในเรื่องของการที่จะหาคนมาอยู่ในศูนย์การค้า นะครับเพราะวันนี้เนี่ยคนที่เป็น partner เราเนี่ยไม่ใช่กระเป๋าลึกเหมือนกับกลุ่มเซ็นทรัลที่สามารถจะตามได้ทันเราเปิดหนึ่งก็เปิดหนึ่งนะครับแต่วันนี้หลายคนที่เป็น partner ก็เริ่มมาบอกว่าวันนี้เราต้องกลับมาดูเพราะเราไม่สามารถจะเดินตามได้ตลอดเราเปิดปีละ3หรือ4แห่งแต่ถ้าเขาเปิดแบรนด์ของเขาเนี่ยนะฮะเขาอาจจะต้องเปิด แห่งละ2หรือ3แบรนด์เพราะฉะนั้น 3-4 แห่งเขาก็ต้องมี10ล้านที่จะต้องเปิดเพราะฉะนั้นเงินมันมหาศาลเหมือนกันที่เขาจะต้องลงทุน อันนี้คือตัวอย่างที่เป็นความเสี่ยงนะครับเราพูดกันถึงขนาดที่ว่าในอดีตที่เราทำเนี่ย occupancy ของเราเนี่ยนะครับ ยิงทะลุเลยบางทีเนี่ยเนื่องจากเราใช้พื้นที่ที่เป็น kiosk เนี่ยนะครับแล้วก็ยิง occupancy เนี่ยเกิน 100% ด้วยซ้ำในบางศูนย์ แต่วันนี้เนี่ยมันเริ่มถอยแล้วเราก็บอกว่าให้คนที่มาเข้าแถวยืนที่จะมาแทนคนที่ออกไปเนี่ยมันเริ่มมองไม่เห็นละเมื่อก่อนมีแถวยาวเลยเราจะเลือกใครก็เลือกได้แต่วันนี้เรามองกลับไปมันอาจจะเหลือสัก 2-3 คนแล้วก็ไม่ได้ตรงใน segment ที่เราอยากได้เราก็ต้องไปควานหาอันนี้คือความเสี่ยงตัวหนึ่งที่การทำธุรกิจเนี่ยจะต้องเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเราจะอยู่ได้ sustainable เนี่ยเราต้องให้ partner เราอยู่ได้ทำยังไงที่จะอยู่ด้วยกันได้มันก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องจัดการยกตัวอย่างนะครับนี่ก็คือเรื่องที่เราคุยกันครับ
ครับผม ผมขอเรียนถามคุณจรัมพรครับท่านครับในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานของฝ่ายบริหารความเสี่ยงครับ อะไรคือตัวชี้วัดที่สำคัญที่เรามักจะใช้ครับว่าการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายครับท่านครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ยากนะฮะ ก็ อันหนึ่งก็คือ ถ้ามีเซอร์ไพรส์ขึ้นมา แล้วก็ผิดไปจากไอ้ตัวเลขต่างๆที่ประเมินไว้มันก็อันนั้นเป็นตัวหนึ่งนะครับแต่ปกติมักจะไม่เคยเจอนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของว่า ถ้าให้ผมดูในฐานะผู้บริหารนะก็คือ ถ้าถูกบอร์ดถามแล้ว ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนคือไม่ได้อยู่ในตารางไว้ก่อนอันนี้แหละหลุดแน่นอนนะซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นครับ
ครับ เพราะเคยมีคนถามนะครับว่าตัวชี้วัดของอย่างเช่นฝ่ายตรวจสอบภายในถ้ามีจำนวน finding เยอะ ทำงานดีอย่างเงี้ยครับท่านครับบางทีก็เลยตรวจอย่างเดียวเลยนะครับ finding เต็มไปหมดเลยนะครับท่านครับ พี่ไพฑูรย์มีอะไรจะเสริมทางด้านนี้ไหมครับว่าเอ๊ะอะไรคือตัวชี้วัดที่มันดูแล้วมัน
จริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับเมื่อสักครู่ว่าเวลาเราดูเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยนะครับเราก็จะดูเป็นด้านไปนะครับ แต่ว่าถ้าดูทางด้านการเงินเนี่ยก็หนีไม่พ้นที่เราจะต้องดูว่าการเติบโตของรายได้เนี่ยมันรายได้จาก operation จริงๆนะไม่ใช่รายได้พิเศษเนี่ยนะฮะมันเติบโตไปตามแผนหรืองบประมาณที่เราวางไว้ไหม กับตัวที่2ก็คือ เอา ROE นะครับแล้วก็ ROI Return on Investment เนี่ยนะฮะกับ Return on Equity เนี่ยมันได้ตามที่เป็นไปหรือเปล่านะฮะก็คือดูจาก Net Income เนี่ยนะครับแล้วก็เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ครับแล้วก็มันเป็นตัวที่เราใช้วัดเรื่องของการเงินนะครับแต่ขณะเดียวกันผมก็คิดว่าเวลาเราดูประเมิน ในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้เน้นตัวนี้ตัวเดียวอย่างที่บอกน้ำหนักของทั้ง5ตัวก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับบางช่วงที่มีวิกฤตหนักๆโดยเฉพาะในเรื่องของ ทางด้านทางการเมืองนะครับเราก็รู้ว่าจากปี53เนี่ยมันก็เป็นบทเรียนให้ทางบริษัทเนี่ยต้องลงทุนนะครับในเรื่องของ ทางด้านความปลอดภัยนะครับผมเรียน กรรมการไปตอนทานข้าวว่า ก่อนปี53เนี่ยนะครับ ศูนย์การค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไม่ได้มีประตู ทุกด้านนะครับหมายความว่าคำว่าไม่มีประตูหมายครับ มีประตูเฉพาะด้านบนแล้วก็เป็นประตูกระจกเท่านั้นนะครับเราไม่ได้มีประตูเหล็กไม่ได้มีอะไร แล้วก็แต่ละ ความใหญ่ของศูนย์เนี่ยนะฮะพื้นที่ที่เป็นเน็ต ตารางสุทธิเนี่ยนะครับของพื้นที่ใช้สอยจริงๆไม่รวมพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่เราขายได้เนี่ย มีประมาณ 200,000 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 240,000 ตารางเมตรนะฮะ ในอาคารที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่มี A B C D E F มี6อาคารจากอาคารเดิมที่เป็น World Trade สมัยก่อนมีอยู่2อาคารแต่วันนี้เนี่ยมันถูกสร้างและต่อเติมให้ขยายมาเป็นพื้นที่จาก 80,000 เป็น